เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ARS 43 แล้วผมวันนี้อยู่กับนี่เลยนะครับผมน้อง อะไรวะ ชื่อลืมแล้ว <laughs> นี่เลยชื่อ Hulles นะครับผมนะล้อเล่งล้อเล่งล้อเล่ง โอเค ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวกลางให้กับลิเวอร์พูลนะครับผมตอนนี้ overall เราอยู่ที่ 69 ครับผมอายุ 19 ปีนะครับผมเป็นเด็กจากเมืองเมอร์ซี่ไซด์โดยตรงนะครับผมนะ เลือกเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับผมมาตอนไปนี้ ลิเวอร์พูลจะเล่นกับ บาร์เซโลนาครับผมในศึกอเมริกัน ชาเลนจ์คัพนะครับผมนะ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะโอเค มาดูที่ว่าเราจะได้ลงหรือเปล่า ตอนนี้นาทีที่ 57ลิเวอร์พูลกับบาร์ซ่าเสมอกันอยู่1 0-0 ลิเวอร์พูลก็ได้ทำการเปลี่ยนนะเอาน้อง Hulles เนี่ยลงแทนเจมส์มิลเนอร์ครับผมไป let's go
And time for the change now.
นะครับ เปลี่ยนครับเจมส์มิลเนอร์ ออกแล้วก็เอาเป็น Hulles ครับลงแทน นี่ก็คือเป้าหมายครับเรตติ้ง 6.5 ขึ้นไปครับผมแล้วก็เป็น Get a Tackle นะครับผมก็คือ ทำลายโอกาสมั้งประมาณนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันเล่นเล่นไปแต่ก็รู้อะ Hulles ครับลงมาแทนเจมส์มิลเนอร์ บอลอยู่ที่เคราปิเก้ เอาแล้วมี
Needs to tread carefully,
ผู้เล่นของลิเวอร์พูลครับเป็นน่า
keeping possession of the ball with authority.
จะเป็นโรเบโตเฟอร์มิโนครับไปโอ้โหขึงไว้ไม่ให้ออกมาเลยฮะเราก็ต้องช่วยรุ่นพี่ด้วย เด็กหนุ่มวัย 19 ปีครับ
Henderson.
แอนเดอร์สัน
Here's Firmino.
เฟอร์มิโนไหลมาถึง Hulles ไปเองครับ Hulles ไหลมาแล้วมี ขออยู่ตรงนี้ Hulles
Salah. And that is off.
เอ้า ล้ำหน้าโอ้โหว่าจะลิงก์กับซาร่าซะหน่อย ล้ำหน้าก่อนนะ เนี่ยชัดเจน
So deciding to make a personnel change at this juncture.
มันบาซ่า เปลี่ยน บ้างครับผม เป็นเปรดี้ครับลงมาแทน ใครวะ ปูกิ๊กใครวะเนี่ยชื่อปูกิ๊ก
Well, the back pages and social media chock full of transfer rumours, but there does appear to be something behind this.
เข้าช้าไปนิดนึงฮะ มาถึง เอาเคาะให้เมฟิสเดปาย เปิดเข้ามาข้าง
What do you make of it, Stuart?
ในครับมีใคร ไหม
Well, the gossip around football is that the official bid is around the £25 million mark,
ไม่มี ครับมาถึงฮันเลส เล่น ใกล้ๆแชมเบอร์เลน
which is probably a little below what I expected.
ให้มา
Is it enough to prize him away from Leicester?
เน่
We should know soon.
เล่นใกล้ๆแล้วมีช่องนี้ไหลมาเอาถึงด้วย
Henderson,
แอนเดอร์สันเล่น กับ
encouraging move from Liverpool.
เฟอร์มิโนขอบอลกับเฟอร์มิโนก่อนฮะ เลี้ยงหนีกินตัวเลี้ยงกินตัวมาได้แล้วจิ้ม
Able to skip past his man. Good defending in the end, and danger averted for now.
ไม่ ผ่าน นิดเดียว นิดเดียว โอ้โหแล้วมาแล้วครับเป็น อุสมานเดมเบเล่เดมเบเล่ผ่านมา แล้วยังได้อยู่ครับเดมเบเล่มาถึงเฟกกี้เดยอง ผู้เล่นลิเวอร์พูลนี่ เกะกะไปหมด แต่นี้มา เคาะขึ้นมาใกล้ๆ ครับเคาะใกล้ๆไปแล้วครับลิเวอร์พูลขึ้นไปแล้วครับแล้วมี เฟอร์มิโน่ขออยู่เอาแล้วครับมาถึง แล้วยิงเลยครับโอ้โหได้เซฟครับจังหวะนี้ โอ้ครับ เอานะฮะ ฮันเลส นี่ยิงลอดดากเคราดปีเก้ไปครับลูกนี้โอ้โหติดเซฟ ทางด้านของเปโดเนโต ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล เตะโดยซาดิโอมาเน่ฮะ ปกตินี้จะเป็นเทรนต์ครับ เปลี่ยนซามูเอล อุมติตี้ลงมาแทนอาบาโฮครับทางด้านของ บาร์เซโลนาของชาบี้เอร์นันเดส เปิดมา เปิดอาครับ แล้วเป็นบอลเข้าทางของฮันเลส พลิกได้แล้วฮันเลสฝาก เฟอร์มิโน่แล้วหลุดเลยครับฮันเลส โอ้โหฮันเลส แหมบอลมันไม่เป็นใจครับ เดปาย เปดรี อากัวโร เราต้องพยายามทำผลงานให้อย่างดีครับผมตอนนี้ เพื่อมัดใจเยเกนคล็อปให้ได้ นี่ครับปาดไปช่องนี้ โดนสไลด์ออกมาแล้วยังหันอยู่ฮะมาเนี่ย ไปไม่ได้แล้ว ฝากเฟอร์มิโน่ฝากมา ไปไม่ได้ครับต้องม้วนใหม่ ชิงกันใกล้ๆ แล้วมีช่องนี้ไหลมาถึงเฮนเดอร์สัน เฟอร์มิโน่โอ้โหโล่งโจ้ง โล่งโจ้งกันแบบนี้โอ้โห เชี่ยยิงออกเฉยโอ้มันเข้าเท้าซ้ายครับผม โอ้โหเฟอร์มิโน่ ไหลให้อย่างงามเลยฮะ ครอปต้องเปลี่ยนนะ ดีวอกโอริกี้ลงมาเลยครับ ไม่งั้นนี่จบ90นาทีนี้ชนะไปแล้วนะเนี่ยลิเวอร์พูลโอ้โห ฮันเลสยิงไม่ได้ฮะเหลือจะเชื่อสเมลติตี้ ลิเวอร์พูลต้องระวังนะบาซ่า โอริกี้ โอ้โห จบ 90 อะ
That will be all for this game anyway.
เสมอกันไปฮะ
Report, defences on top.
แบ่งแต้มกันไป
And Stuart, as ever, interested to get your take.
น่าเสียดาย ฮะน่าเสียดายโอเคครับนัดต่อไปเราต้องเจอกับทางด้านของ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมไป ได้ลงไหมเนี่ยลงนาทีที่61ครับ Let's go
So making the substitution now.
เปลี่ยนแทนใครครับเปลี่ยนแทนทีอาโก้ครับผม มาครอปกระตุ้นแล้วครับ นี่ก็คือเรตติ้งครับต้องได้ 6.5 ครับผม เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลครับผมต้องได้ 45% ขึ้นไปฮะ ผ่านบอลในแดนสำคัญหรือเปล่าวะเนี่ย last เขาบอก last ผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายอะ
Looking threatening. That is how to put in a challenge.
โรเบอร์สตีโรเบอร์สันออกนะเนี่ ย
To concede the corner.
ครับเตะมุมเปิดขึ้นมาลูกนี้ นี่ครับขออยู่ครับฮันเลสไปแล้วครับฮันเลส หน
Now can they counter clinically?
ี มาแล้วโดนเสียบ
And the referee says play on, advantage Liverpool.
หลอก หนีได้ ไหลมา
Visionary passing.
โอ้โหล้ำหน้าแฮนเดอร์สันโอ้โห
Will not stand. Offside, Stuart.
ออฟไซด์ฮะ
Close, didn't it? He certainly thought so.
โอ้ จ่ายให้สวยฮะแต่มัน
Call the linesman now.
ล้ำหน้าเอาเปลี่ยนเคต้าลงมาครับน่าจะแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันแหละ พักเฮนเดอร์สันบ้างครับ หลอกให้ ไหลมาถึงโมซาร่าซาร่ายิงโอ้ไม่ได้ฮะ
Opportunity to net the opening goal.
โมซาร่าเกือบไปฮะ
1-0, Derek. Look at how frustrated he is with himself.
โอ้ลิเวอร์พูลช่วงนี้เจอแต่ทีมแข็งๆทั้งนั้นเลย ทั้งบาร์ซ่าทั้งปารีส
Just then, couldn't make the ideal pass.
แล้ว คืนมาที่อลิซอนเบเกอร์ เช็ดได้ไหมเอาเช็ดมาก็ตีคู่เลยครับจังหวะนี้
In the newspapers and on the internet about Leicester City, and they have finally got their man.
ออกมาที่ซาร่า เนี่ยเห็นช่องไกลครับ
The transfer has officially gone through.
เป็น
Well, at around £25 million, I think he's good value for money.
โอ้โห ได้ฮะได้โอ้โหได้ โอ้โห เอาโรเบโตเฟอร์มิโน ดูจังหวะผ่านบอลออก
Well, here it is again.
มาเห็น
And I don't think it's good enough from the goalkeeper.
เนี่ยให้เลยครับเนี่ยฮะเป็น
You have to say that. He spilled it right into the danger zone, and at this level, you're always going to be punished.
นี่เลยเป็นโร เบอร์สันนะ หรือเปล่าหรือเป็นเดียโก้โชต้าแหละเปิดมาให้น่าจะเป็นโชต้าเบอร์20โอ้โหต้องชมเฟอร์มิโน่ครับเร็วจริงๆนะเป็นโชต้าครับ
What a big moment in the dying embers.
โชต้า assist ให้
Will it prove decisive here?
โอ้โหเฟอร์มิโน่ให้เข้าหนักจริงฮะ เมสซี่
Hakimi.
อาคิมี่เดี๋ยวขอปรับตัวก่อน เหมือนแบบจังหวะนี้เราจะวิ่งไปตรงนี้แล้วเหมือนมีเพื่อนมา ซ้อนตำแหน่งอยู่อะ แล้วโอ้โห
And the electronic board delivers the news.
ยังปรับจูนไม่ได้อะ
2 minutes of stoppage time.
ขอเวลาหน่อย
Really good interception.
ขอเวลาอีกไม่นานไปเองครับหนีได้แล้วหนีโอ้โห
Perfect counter-attacking opportunity. Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
โอ้ยลติ แม่เรียกใบเหลืองจากบัลลติ ได้ครับผม
Deemed to have been a cautionable offence.
ก็ไม่ใช่ย่อยเว้ย
Well, no question about it. He deserved his booking there.
แล้วแตะหนีหลบทันด้วยฮะ เราน่าจะเล่นเป็นตัวฝั่งซ้ายนะ
Losing possession here.
ตัวกลางฝั่งซ้าย เอ้าแล้วไปชนกันกับเทรนต์ จบครับผมเป็น
Referee's whistle.
ลิเวอร์พูลเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงได้ครับ1-0ครับผม จากโรเบ โตเฟอร์มิ
Well, Derek, it was very competitive.
โน
Chances at both ends, but I feel they were the better team and they deserved their victory.
ยิ้ม แฉ่งแล้ว อเล็กซ์ แจ็คฮันเลส นัดต่อไปเราต้องเล่นนัด semi-final ครับ เจอกับแอตมาดริด อันนี้ก็เป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับผม โอเค เราจะสามารถใส่อะไรได้บ้าง เจอแอตมาดริดครับ ไปลุยดิสิ เราได้ลงนาทีที่ 57 ครับผม เป็นซาร่ายิงเบิกร่องให้ตั้งแต่นาทีที่ 2 เลย ครับเปลี่ยนลงแทนเจมส์มิลเนอร์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือได้ลงเร็วฮะ เริ่มจะได้ลงเร็วแล้ว เรตติ้งของ 6.5 ขึ้นไปครับผม Clear the ball two time อะไร แต่หนีมาหนีผู้เล่นของแอตมาดริดได้ หนีมาได้หนึ่ง
Liverpool in a position of menace.
ไปไม่ได้ละ
Give credit to the defending.
จะสวนกลับเร็วฮะแล้วโดนสวนเลยฮะจังหวะนี้ ฟันได้ต้องเอาให้อยู่นะรุ่นพี่โยเลนเต้ยกมายิง โอ้โหติด
About that for a save.
แล้วลิเวอร์พูลจะสวนเร็วบ้าง
Couldn't take advantage of the opportunity.
ไปไม่ได้อะแจ็คฮันเลส
And we don't need to speculate anymore.
ฮันเลสเห็นช่องนี้ครับโอ้โหสวยงามอะ
Certainly have been successful in terms of getting their man.
Yeah, that price, I think, is value for money.
เปิ ดมาก็ไม่มี
It'll certainly improve their squad and maybe the team.
ใครครับ
It's a good signing, you have to say.
เฟียงเร็วเลย ครับ โอบลักมาถึงกริสมัน
Can they hit on the break?
ม้วนเห็นเพื่อนจ่ายมาแล้วแทงลูกนี้ โคเก้
Really good challenge.
พลิกหนีเลยครับฮันเลส เรามีตัวไกลครับเลือกที่เทรนต์
And Mohamed Salah now.
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เลียงจี้
Could play it in.
เห็นเทรนต์แล้วให้
Alexander Arnold.
เคาะเพื่อเปิดช่องฮะ
Chance here.
โอ้โหชิงกันสวยมากครับกับ เฟอร์มิโน่เอาละครับผมลิเวอร์พูลทิ้งห่างเป็น 2-0 ไปแล้วครับ โอ้โหดูภาพ ช้าอีกทีครับ
Well, I have to say, this is a really good goal.
จังหวะนี้ฮันเลส รับบอลมาแล้ว เคาะให้โอ้โห
Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with such power.
เฟอร์ มิโน่ก็ยิงแบบ
There's no stopping that.
โอ้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะครับจับแล้วยิงเลยครับโอบลัก โอ้ไม่มีสิทธิ์ทันแล้วครับอย่างนี้ เอาละครับ 2-0 โดยเฟอร์มิโน่ครับเปลี่ยนมานี่ออกเอาเดียโก้โชต้าลงมาครับ แอสซิสต์วันนี้เราท่านได้1แอสซิสต์แล้วเย้ โอบลักจะได้เปิดขึ้นมาโอบลัก ฟานได เอาแล้วมาติด
Changes hands, the interception there.
ฮันเลส คืนมาใหม่ฮันเลส
Oh, good play this.
มีพื้นที่ได้ปั่นลูกนี้ก็โอ้โหได้ลุ้นเลยฮะฮันเลส โอ้โหยิงแถว2เป็นกองกลางที่ยิงแถว2ได้ดีมากฮะเนี่ยเท้าขวา ทางถนัดนี้ลองปั่นได้เลยฮะโอ้โหโอบลัก โอ้เกือบเสียท่าโอบลัก แล้วดักได้โดย โชต้า
Here's Firmino.
โอ้โหเฟอร์มิโน่ไหลมาช่องนี้แล้วโอ้โหเอาแล้วหลุดมายิงลูกนี้ก็โอ้โหตัวแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลมาแล้วครับ ฮันเลส โอ้โหฮันเลสครับประตูแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลครับ กระโดดสะใจเลยนะจังหวะนี้
Well, it's a goal you'd expect him to score.
โอ้ สะใจเพลินไปหน่อยแล้วเนี่ย ดูจังหวะจะยิงแล้วมาจิ้มแล้วบอลยังไปเข้า
He kept his cool and he put it away nicely.
ทางเขาอยู่แล้วยิงผ่านตัวของ
He'll be happy with that.
ยานโอบลักได้ครับโอ้โหดูจังหวะนี้ครับจังหวะแปร แล้วโอ้โหลอดว่างแขนของ ยานโอบลักได้ครับเอาละครับหนึ่งประตูแล้วครับนับหนึ่งแล้ว ในสีเสื้อลิเวอร์พูลครับแต่นี่เป็นแค่ รายการ อเมริกาชาเลนจ์คัพเท่านั้นครับผมนะครับโอ้โหไหลให้เทรนต์จังหวะนี้เทรนต์โอ้โห ไปไม่ได้ก็จบเลยครับผม
Well, what a display that was.
เรียบร้อยฮะ
Their attacking play was breathtaking at times, and they completely dominated in midfield,
โอ้ฮันเลส ยิงได้ ครับผมแม
which then allowed the fullbacks to get forward to great effect.
่
They'll surely be favourites going into
ฟานไดต้องรีบมากอดเลย <laughs> อายุการผ่านบอลก็75แล้วโอเค เอาละครับผมนัดนี้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับทางด้านของ บาร์เซโลนาเหรอเอ้าบาซ่าเหรอวะต้องชิงกับบาซ่า เจอกันแล้วนะบาซ่า ตอนนี้เตะกันไป57นาทีครับผม 0-0 อยู่ฮันเลสต้องลงมาแทนทางด้านของเทียโก้อ่ะไปเนี่ยเปลี่ยนแทนเทียโก้ทำไมมันดินน้ำมันยังเลยวะ <laughs> ป้ายชื่อ เอาเปลี่ยนแทนเทียโก้ครับดูหน่อย มีส่วนร่วมกับประตูนะครับผมโอเค เรตติ้ง 6.5 ขึ้นไป ถึงไม่ได้เยอะอะไรมากครับ ผ่านก็เสร็จเลยครับฮันเลสหนีมาได้ฮันเลสล็อกเข้ามาแล้วหนีได้ ฝากเฟอร์มิโน โอ้โหแทงช่องนี้มา ฮันเลสได้ยิงโอ้โหไม่ได้แล้ว ซ้ำไม่ได้อีกโอ้โหฮันเลส โอ้เกือบฮะโอ้สเตเกน อ่านออกแล้วครับว่าฮันเลสจะยิงไปตรงไหน
Just sense a goal is coming soon.
Liverpool in a position of menace.
ยังยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พลิกหนีได้ หนีมาได้หนึ่งแล้วโยก แต่โอ้โหไม่ผ่านแล้วครับ
Possession again. Dembele.
เดมเบเล่
Onto Aguero.
อาเกโร
And into the last 15 minutes of action.
เอาแล้วออกบอลพลาดเหมือนจะไม่ดีฮะแต่ อย่างดีที่มีเพื่อนมาช่วยไว้ได้อยู่รอดตัวไป ฟาบินโย คืนมา
Roberto Firmino.
ครับเคาะขึ้นมา
Just knocking it around, looking to
หักข้อโอ้โหหักข้อไม่ดีเอาแล้วดักได้อยู่
away in that position.
เอามาใหม่
Fabinho.
ฟาบินโยขึ้นมา
Here's Firmino.
โอ้โหซาร่าต้องได้แล้วจังหวะนี้เปิดมาก็ไม่โหไม่มีใครฮะ โอ้ปกติซาร่านี้จะยิงอะแต่วันนี้เลือกเปิด คำสั่งเจอเกนคอปหรือเปล่าครับเนี่ย เปิดมาลูกนี้ก็ใหม่ดีครับ
Usually will mean giving the ball away.
ไหลมา
And forward they go again.
เอาแล้วยองได้ไหมแล้วแต่หนีโอ้โหหนีดื้อๆเลย หนีมาแล้วมีบูสเกต
It's with Roberto Firmino.
เคาะหนีเอาครับเล่นกับเฟอร์มิโน่2คนนะฮันเลส
It might be on for him.
ฮันเลส ฮันเลส
Henderson.
เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย
Decent progress with the ball at his feet. Fabinho.
โอ้โหไหลมาเร็ว เฮนเดอร์สันเห็นแล้วมาช่องนี้แล้วฮันเลสครับ1-0เลย โอ้โหฮันเลสนี่ฮะ โอ้โห แล้ววิ่งอ้อมมาแต่ด้านหลังนะแล้วขออยู่ โอ้เนียนๆนะวิ่งมาขอแบบเนียนๆแล้วปีเก้ไม่เห็นด้วยฮะ
Quite so easily.
โอ้เห็นอีกทีแล้ว ได้ยิงแล้วฮะ ต้องอย่างนี้ <coughs> นะครับแจ็คฮันเรส
To be added on.
ครับจิ้มมาแล้วมีโอ้โหให้ช่องนี้
Firmino.
เฟอร์มิโน่ให้มาถึง
Idea with that pass.
มานี่ โอ้แล้วมีช่องนี้ เฟอร์มิโน่ 2-0 เลยครับโอ้โหบาซ่า ดับฝันเลยอย่างงี้โอ้โหเฟอร์มิโน่นี่เลยเฟอร์มิโน่บอก โอ้โหเรียบร้อยครับผม Hulles เป็นคนขึ้นเกมมาแล้วก็ขอบอลให้
Well, here it is again, and the defending simply isn't good enough.
แต่มานี่ไม่ ให้ฮะไหลมาถึงเฟอร์มิโน่แล้วพลิกแล้ว
They have to react quicker, deal with the danger, and show more urgency.
ยิงเลยฮะ
None of which they did, and that's the result.
โอ้โห เลือด เย็นมากเฟอร์มิโน่ นะแตะแล้วยิงบอล จับบอลให้นิ่งแล้วยิงเฉยๆเลยครับยิงดื้อๆเลย โอ้โหเรียบร้อยครอบยิ้มใสๆแต่ว่ากลับมาแบบ โวยอีกครั้งหนึ่งฮะ จบเกมครับโอ้เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ครับ 2-0นะผมได้ประตูจาก
Pre-season tournament serves as a big morale booster, Stuart.
Hulles ครับ ดาวรุ่งแล้วก็จากโรเบโต
Well, it certainly does, Derek. It's a good win
เฟอร์มิโนครับนาที
and great preparation for the season ahead.
ที่ 90โอ้แค่2นาที เท่านั้นครับเปลี่ยน
The manager will be pleased with this.
เกมนี้ทันที ครับโอ้โหเคลาบี
He's got a lot of good things to take from this tournament.
เก้
They've been outstanding.
ไม่ น่าเสียดายครับผม โอ้ลิเวอร์พูลก็
Yes, laying down a marker with the campaign proper in mind.
คว้าถ้วย
Absolutely ideal.
อเมริกาครับ ผมชาเลนจ์คัพไปได้
Well, it might only be a pre-season tournament, but it's always special to come out on top.
ครับ นี่เลย
And you can see just how happy the players are.
โหแล้วเป็น
Look at those celebrations.
trophy แรกด้วยนะของเจ้าหนู Hulles ครับกับสโมสรลิเวอร์พูลไม่รู้ว่าในลีก เยอร์เกนคล็อปตัดสินใจ
Well, they certainly weren't going through the motions.
ใช้งานน้องเขาหรือเปล่านะครับผม
It meant a lot to them,
เนี่ยคือรับถ้วย
and now they're about to receive their prize.
รางวัลครับผมลิเวอร์พูลคว้า ถ้วย แรกของปีฮะเป็นถ้วย
Well, it doesn't matter how important the competition is, you always want to win, and that's what they've done here.
pre-season ก็ว่าได้ครับนี่นาบีเค ต้า
And the trophy lift is always something to savour for the players involved. Here we go now.
นี่เลย โอ้โห
Season success story.
ลิเวอร์พูล
Well, it's a good habit to have, Derek.
เอาละ ครับ
Keep lifting these trophies.
ต้องไปรอดูกันครับผมว่า เราจะได้ลง
It's a great start for them.
ใน
Certainly have applied themselves in this particular tournament.
บอลลีกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลขอชูถ้วย
And the celebrations now in full swing.
pre-season ก่อนนะฮะ ขอมีความสุขก่อน ไหนวะตัวเราอ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> แหม
Full marks to the entire team, and now they get the chance to exhale and enjoy.
นี่เลยฮะ
They've been brilliant,
เฮ้ยมาขอบคุณเราด้วยดิเฮ้ย
and so have the fans. They've really got behind their team.
วิ่ง เข้าไปหามาเน่นี่ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วฮะ
Part in this win. Just look at those faces in the crowd. Great stuff.
Really a match made in heaven between players and fans.
ไปครับผม แจ็ค Hulles นี่โอ้โหเรตติ้งดีมากเลยช่วงหลังๆเนี่ย ไม่รู้ว่าเปิดลีกมาเยอร์เกนคล็อปนี่จะตัดสินใจใช้งานเขาหรือเปล่านะเนี่ย โอเคครับ 2-0 นี่ก็เริ่ม happy ขึ้นมาหน่อยนะครับผมผลงานก็เริ่มมีเข้าฝักเข้าฟอร์มมากขึ้นนะ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมโอ้โห ลิเวอร์พูลคว้าเจมี่วาร์ดี้มาครับในราคา40 48 ล้านโอ้โห วาร์ดี้อายุ50กว่าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วาร์ดี้อายุ30กว่าเลยนะซื้อมาเกือบ50เลย เนี่ยอันนี้ก็คือผู้เล่นใหม่ของ ผู้เล่นจาก academy นะก็ขึ้นมาเฉิดฉายครับเฉิดฉายใน pre-season ครับ EP นี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ARS43 ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็น ซีรีส์ไหนต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วไว้เจอกันใหม่ Hell yeah.